สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับกับ เจ็ดแปดเก้า Las Vegas นะครับผมกับผมคนเดิมนะพี่กล้วยนะครับผมวันนี้พาทุนมาสามร้อยมาเล่นอ่าเขาเรียกอะไรเกมกิเลนเหรอกิเลนกิเลนเออกิเลนเพื่อนรักกิเลนเพื่อนผมเอง <laughs> วันนี้พาทุนมาสามร้อย bet สามบาทหรือว่าจะสี่บาทดี สี่บาทดีกว่าเนาะ ห้าวๆหน่อยห้าวๆหน่อยวันนี้ขอห้าวๆหน่อย เฮ้ย K combo ไปก่อน ยังไงอุ้ยแล้ว Y ตั้งเอ้ยแล้ว Y ตั้งสองยังไงมาต่อ A ช่องหนึ่งได้ไหมไม่ได้โอเคไม่เป็นไร อ้าวแล้ว K combo ต่อขอเป็น J ขอเป็น J J เยอะอุ้ยแล้ว J มาจริงโอ้โหแล้วแล้วแล้วไอเนี้ยไอเนี้ยไอถุงเนี้ยอุ้ยได้เรียบร้อยได้ โอ้ย Y ขนาดนี้เฮ้ย Y โอ้โหสี่ร้อย เฮ้ย Q ต่อแล้วยังไง A ต่อได้ไหม J ต่อโอ้โห A ต่อโอ้โห big win ไปก่อนหนึ่งที พระเจ้า พระเจ้า ห้าร้อยสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์นะครับผมโอ้โหกดไม่กี่ทีเอง เฮ้ยตอนนี้ผมเล่นตอนสี่ทุ่มห้าสิบนะครับผมไปเดี๋ยวผมขอ bid ต่อเลยนะสี่บาทไม่เพิ่ม bid นะไปไปเรื่อยๆนะ สิบสองโอ้โห สิบสองได้ไหม โอ้โหไม่มา ผมเล่น free game สักหนึ่งฟรีอ่ะ อุ้ย ยังไงมา มาไหมมาไหม free game เอ้ยมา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  สี่ทุ่มห้าสิบสี่ห้าสี่สี่ทุ่มห้าสิบนะ เฮ้ยมาจริง โอ้โห bet สี่บาททุนสามร้อย bet สี่บาท มาอ่ะ combo หนึ่งทีคูณไปอุ้ยแล้วเรือสำเภาจ่ายคูณสามร้อยแปดแปดบาทโอ้โหแล้ว big win ไปก่อนหนึ่งที ร้อยเก้าบาทครับผม เฮ้ย กิเลน กิเลนตอนสี่ทุ่มห้าสิบครับผม เพิ่ม spin มาหนึ่งทีอ่ะยังไงต่อ โบะเข้าไปอู้ได้ spin เพิ่มโอเค มายังไงต่อ โอ้ยอย่าว่าวดิเพื่อนเออคูณห้าไปเออหกบาทไป combo ต่อไหมไม่มีแต่ได้ spin เพิ่มครับโอเค มาเลย K จ่ายต่อโอเค Y สวยมากสามสิบสามบาทไป A ได้ไหมสวยแล้วสิบช่องสองได้ไหมขอร้องสิบช่องสองบึ้มใหญ่เลยโอ้โหเสียดาย เสียดายมาก A ช่องสองเมื่อกี้คือสวยอุ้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 ยดอกนี้ เจ็ดสิบบาทโอเค K ได้ไหมอุ้ยแล้ว Y อือหือ Y มาขนาดนี้แล้วตั้ง J แล้วอะไรต่อโอ้โหแล้ว K จ่ายต่อ อุ้ยพันสองพันสอง เฮ้ย K จ่ายต่อ เคจ่ายต่ออะไรอีก ขอไอ้สามห่วงได้ไหมขอสามห่วงเออ อั่งเปาได้ไหมอั่งเปา อั่งเปาโอ้โหอั่งเปา เคทั้งสองก็ได้เจทั้งสองก็ได้ โอ้โหบีบีมาก่อนครับหนึ่งทีคูณไปยี่สิบห้าแล้วเหลืออีกสี่หมุน พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอ้โหโคตรหนักโคตรหนัก เฮ้ย โอ้โหเคมาเออยี่สิบบาทไปสิบสามได้ไหมอืมไม่ได้ คูณมาเยอะแล้วนะคูณมาเยอะแล้ว พี จี คูณเยอะคืออะไรครับสมการ พี จี คูณเยอะคืออะไรครับ คูณเยอะคือเอ้ย สุดท้ายเป็นไงคูณเยอะคือคูณเยอะคือไม่จ่ายครับโอเค พี จี นะ โอ้โหดอกเบสสี่บาทจ่ายมา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาท โอ้โห จ่ายแพงมาก สี่ทุ่มห้าสิบนะครับสี่ทุ่มห้าสิบ โอ้ผมขอตัดเศษสี่บาทนะทีเดียวโอเครู้เรื่อง ผมขอเอาเท่านี้เลยนะครับใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมไปนะครับ <laughs> ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ ถ้ารักกันมากๆกด กระดิ่ง ให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้โหแตกมาเยอะมากตอนแรกว่าว่าจะจะเอาแค่พันเดียวนะ โอ้โหบ๊ายบายครับ